แปะแปะก่อน ตบมือแปะแปะ แปะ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  สบายดีป้าลุงแล้ว ตบมือแปะแปะ ถูจ้า จ้าลูก จ้า ยกขึ้น
ตัดปูนบ่ตัดอิฐเด้
ความแซ่บ
ไล่ไปตามมือ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ล่าสุด ทีมงานช่างเบิก อยากเบิกเงิน ตะกอม แจ้งข่าวเด้อ ผู้ใดอยากเบิกเงินนะ
สมมุติว่าเฮาเฮ็ดงานวัน
เบิกได้
วันที่เท่านี้ วันที่เท่านั้นแหละหยุด
เออ ผู้ใดสิเบิกเงินน่ะเบิกได้ แล้วก็ไล่ออกพร้อม หนีไปโลด จากไปทางใดก็ได้ พะอยากกินหยังอีก กุ้งก็อยู่ตู้เย็นพุ้นแหละ สิมาส่อหยัง พู้น หาละเตรียมโตออกหั่น ดีใจบ่สิได้ออกไปจากนี่นะ
แล้วแล้วสุดอะ งานบ่แล้วสิไล่ออกเลย
ดีใจโลด
แต่กูไปเบิดแหละ กูยอม
จากซุมเพิ่นสิเบิกหลายปานนั้นแหละ ตอนแรกว่าเฮาบ่ทันอยากให้เบิกว่า อยากให้แล้วไปเบิดซะก่อนจั่งสิเคลียร์เรื่องอัน ค่าช่างว่ะ ก็เข้าใจแหล้วเนาะพี่น้อง ทุกคนมันก็ต้องกินต้องใช้หั้นเด้ เออ สิไปรอแบบว่า ขนาดทำงานหั้นน่ะ ก็ยังสามารถเบิกได้เนาะ ทำงานเป็นรายเดือนเด็กยังสามารถเบิกได้เล็กๆน้อยๆ บางคนนะ บางบ่อนนะ เขาเจ้าแฮ่งก็อยากให้เบิก เพราะว่าสิ้นเดือนมาจั่งสิบ่ต้องจ่ายหลาย ค่อยทยอยเบิกไปเด้ <laughs> เนาะ เบิกก็เบิกซะ ก็เลยมาคิดเบิ่ง เออ เบิกก็เบิกซะ โตอาคารก็สิแล้วอยู่ดอก ไผแน่สิเบิกนะ ไผแน่สิเบิกเงินนั้น บัดถามผัดบ่มีไผอยากได้บาดนี้ เบิกแล้วล่ะ ได้เงินแล้วล่ะออกไปเลย
มันก็แล้วแล้ว เบิกหลายๆ ใช่อยู่
บ่ต้องมาเหยียดแถวนี้อีก
ผมกำลังยิ้มเฟ้อว่าไผสิเบิกเงิน ยิ้มเฟ้อ ไล่ออกพร้อมหยุดจึง
<laughs> บ่กล้าสิเอ่ยเบิกต่อ เออ
ตัดครึ่งนะ
เริ่มแล้วทุกคน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะ กว้างเติบเนาะทางนี้เนาะ ช่างก็บอกให้เฮาว่าต่อเสามานี่ อนาคตพู้นแหละ จะได้เฮ็ดก็ได้ ทาสีเข้าไปพู้นแหละมันจั่งสิงามพี่น้อง ฉาบเรียบร้อยทางนี้ ด้านนอก อุ้ย ขอบนี้ ขอบนี้ยังสามแผ่นพอได้นี่เนาะ หมดไปเท่าไหร่แล้ว บางคนก็คือสิอยากฮู้ว่าค่าใช้จ่ายเฮาเบิดไปหลายปานใดแล้ว อยากฮู้อยู่บ่พี่น้อง คันอยากฮู้แล้วคอมเมนต์มา คอมเมนต์บอกแหน่เด้อคันอยากฮู้นะ คันบ่อยากฮู้ก็บ่เป็นหยัง <laughs> คันบ่อยากฮู้ก็สิบ่เว้าสู่ฟัง คันอยากฮู้ก็เดี๋ยวสิบอกว่าเบิดหลายปานใดแล้ว เนาะ ในส่วนตรงนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ซัพพอร์ตทุกอย่างเนาะ บ่ว่าสิเป็นซัพพอร์ตด้วยการเบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณา แล้วกะเบิ่งจบคลิป แล้วกะซัพพอร์ตด้วยเงินเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละ ข้าวของเครื่องใช้นู่นนี่นั่น ทุกอย่าง ขอบคุณหลายๆ มาเบิ่งจั่งซี้นะคือใหญ่เนาะ บัดไปเบิ่งทางหน้าคือน้อยๆ ห้องโตนี้นะ ห้องนอนนี่ เบิ่งจั่งซี้คือน้อย บัดเข้าไปเบิ่งทางใน อื้อหือ บักกว้างหนึ่ง อีพวกแสบนี่ เข้าแต่สวน หกโตนี้ หกโตน่ะ 8,000 มานโตหนึ่ง โตแม่ห้าโต โตเถิกโตเดียว
เอาแล้ว เจ้าซื้อไปบ่พอเดือนนี่ก็ได้ลูกแล้ว
ซื้อไปเลี้ยงทางอื่นเฮ้ย
มีสองโตได๋ สองโตสามโต เจ้าซื้อไปบ่พอเดือนนี่ออกลูกโลด
ขึ้นไปเลี้ยงดงมดดงเม็ดพู้นแหละ มันฮู้ได๋แบ้เฮาเนาะ ไผสิเบิกเงินมาเอาเงิน
บ่เคิ่งแล้ว แค่บ่รู้ใครจะเข็น แม่นเอาให้ไว้สิ
โอ้ย มันหนักทงโต๊ะโต๊ะอยู่ ปาไว้เลยเฮ้ย
ปูอยู่เตียง
อีตากลมน่ะว่าอยากเบิกแล้วปัดไปแหละ สิแหล่ซ้ายลอยก็ไปเลย เฮาบ่ถ้าเอาเงิน ลอยไปจ้อย ไปแบบบ่บอกไผเลย บักเน่ามึงเอ๋ย นี่ <laughs> นี่
ตบมือ
คนหัวลาย
ตบมือให้ป้าลุงเบิ่งดู บักหำตบมือเป็นอยู่ อ่ะ ตบมือก่อน ตบมือ แปะ แปะ
ไผสิเบิกเงินวะ เขาคือบ่ปากบ่ติง คนสิเบิกปานนี้ละบาดนี้ อ้าว ซ่างเป็นเนาะสู เออ ป้าโต ผู้ใดมาคั่วปลาในนี่บ่หึ
อ้าว
ป้าโต ยังห่อนทรายอันไว้อีกอยู่ ยังสิผสมปูนอีกอยู่ โอ้ย ก็ได้ว่าสิสมปูน
สมจะได้ อื่นก่อน สำรองไว้ บัดตอนอื่นมันสิบ่ทัน มันสิบ่แล้วของนั่นเลย เจ้าเพิ่น ไงสิไว้ สบายดีเด้อพี่น้อง
ป้าโต ทรายกองบักใหญ่เนาะ
โอ้ย เจ้าสิเมือเลย คือเมือหาค่ำหนึ่ง คือสิเมือก่อน
แผนสูง
อันนี้จักสิแผนสูงอีหยัง
กินยาเขาก็เซาเลย แต่ว่าไข้ไอ
งัวก็บ่ทันปล่อย งัวไข่ให้แตก
จะมันจะไข่ห้าสแต็กยังเนาะ
ใส่หยังก็บ่ได้ ให้อยู่เฮือนก็ไข่
มันพอแล้วทางในนะ ช่วยหดน้ำ
เออ มันพอแล้ว ไว้หดน้ำ
แม่น
ยัง 100 เด้อฮะเมย
อันนี้จักร้อยนี่
400
400
ที่จะเอาไปสักพัน หากจะเพิ่มได้เอาละ ให้ค่าดอกก่อน
กะแถมมาแล้วว่าอันนี้นะ
แถมรอบหน้าแล้วก็ยัง 100
เออ เออ
เอามาบ่ได้
แถมมันหลายนะ เอามายาก
ก็เลย
อันนั้นคือสิกินตัวนี้เฮียเพิ่น
เพิ่นแถมน้ำบ่นี่นะ โอ้ย น้ำใจ ขอบใจหลาย
ๆ ขอบคุณหลายๆ
มันแถมบ่ได้ว่า มันหนัก 100 ก็สิแถมมาทีเดียวนะ
เออ นี่ให้อันข้าน้องก่อน ให้ข้าน้องพรเขาอยากเห็ดกับอันโมแดง แต่สิมาให้เมือนซะก่อน จั่งสิเอามาให้ใหม่
เออ เพราะว่าเฮายังบ่ทันใช้ดอกบัดนี้นะ ก็คือมันพอแล้วเด้
เออ นาง 100 ก็เอามาให้เขาเลย จั่งสิเก็บมาให้ สิบอกดอก แล้วแต่บ่เฮิงดอก บ่เกินสองสามมื้อนะ เออ เพราะว่าจากมื้อนี้สิไปให้เขาก่อน มื้ออาทิตย์สิได้หยุดนะ ได้บอกก่อน
โอเค
คือบ่เห็นมาเนาะ
มา 400 นี่ เดี๋ยวมีงานเฮ็ด
เออ
มาก่อกำแพง
ก่อกำแพงสิสั่งจักร้อยนี่
จัก เฮาเบิ่งก่อน
อ้อมฮอดไสน่
โอ้ย อ้อมเบิดนี่เด้
อ้อมแต่เขตนี้แล้ว
สามด้าน
อ้อมเบิดทั้งน้องเนี่ย
<laughs> มัน
บ่ถูกก็มีแล้วโว้ย
คันอ้อมขนาดนั้นน่ะ อันพวกสัตว์เลี้ยงคือสิออกบ่ได้ <laughs> นอกจากว่ามันสิปีนกำแพงหนี
กำแพงอะไร
เปิดไฟให้แหน่เด้อ เดี๋ยวมันมืดได้ เปิดหุ่งแล้วนี่
โอ้ย คนสิเหยียบโปรตีนกันตาย บ่เร็วบ่ควง
ขึ้นเดือนใดนี่
เดือนหน้านี่แล้วเอ้ย
เดือนหน้าบ่
เฮาสิจ่ายเงินเลยเด้อนี่
โดย แต่ว่าพี่เอเชียเพิ่นก็เด้อ เฮาก็เด้อ ว่าไผก็ขอฉันนั่น โอ้ย ตาย ว่าหากับวิทย์ศรีวิไลได้ 1,000
อ้าว สบายดี สบายดี นี่แหละเงินน้องหลานเฮ็ดอิฐ 6,000 พันก้อน
พันก้อน 6,000 บาท
6,000 บาท
จ่ายไปก่อนแต่ละอย่าง ยังฮ้านยายเขียวอีกนี่ ฮ้านนี้ยังบ่ได้ไปเคลียร์
ขอบใจหลายๆ ขอบใจอวยพร
ขอบใจหลายๆ เอาไว้นี่แล้ว เฮาสิหดน้ำ
หดโลดแฮงดียังไง
แม่นร่างเก่าจ้ะ
มันออก เอ้า ช่างว่า
โอเคพี่น้อง เพิ่นก็มีน้ำใจเนาะ เพิ่นก็มีน้ำใจอันให้น้ำอัดลมตั้งสามขวดพุ้นบ่นี่ เลิศเลอเปอร์เซอร์ บ้านเดียวกัน คันสั่งบ้านอื่นน่ะบ่มีแถม ก้อนอิฐก็ได้ ก็เลยบ่เอาซะ มื้อนั้นมันเบิด เฮาว่าเฮาสิสั่งมาทางอื่น เลยโง่มาหาลาวคือเก่า จ่ายรัวๆ
5,000 6,000
เฮาบ่ไปทางป่ายังบ่มา
ตาย อันเดียวกันแหละ
ไฟบ่ ไฟ
สาม เอา
มันยากมาไฟนี่
ค่าแรงงานน่ะจักฮอด 3,000 หรือบ่
ไปคิดทีหลัง
ใช่แล้ว พ่ออีซุยน่ะ
ไป ไป ไป
เฮ้ย พ่ออีซุย มาเอาเงินนี่ สิหนีแล้วนี่ ตะวันจ่ายกูเหรอวันเนี้ย วันจ่ายกูใช่ไหม
ก็บ่ไก่ได้บ่เบิกบ่
อย่าซึมมาเว้าเด้อว่าได้หน่อยนะ
เอ้า เว้าได้เออ
วันจ่าย โอ้ย สิไปจ่ายฮ้านยายเขียวอีกก่อน ให้มันแล้วมันทั่ว เดี๋ยวบักหลายหนึ่งบ่จัก โอ้ย มื้ออื่นซะก่อนดอก จั่งสิไปจ่ายฮ้านยายเขียวนี่ พี่น้องเอ้ย จ่ายรัวๆ ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง แบตเบิด ไปหาชาร์จแบตก่อน